ไฮทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ เห็นปกคลิปกันหรือยังเอ่ย ก็แน่นอนนะคะ คลิปนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดในเกม Minecraft ปลอม หลังจากที่เราได้ลงคลิปสั้นไปนะคะ ว่าถ้าสมมติ อ่ะ คลิปนี้นะ ถึง สามสิบ ไลค์ เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดในเกม Minecraft ปลอมอันนี้กัน ซึ่งตอนนี้ที่เราอัดมันยังไม่ถึง สามสิบ ไลค์หรอก แต่ว่าเราก็อยากเล่นนะฮะ เออ เดี๋ยวในอนาคตมันอาจจะถึงก็ได้ก็อัดไว้นะคะ มาถึงแล้วเรามาสร้างโลกกันดีกว่าเพื่อเอาไว้เล่น Minecraft เอาชีวิตรอดชีวิตรอดของเรากัน ตั้งชื่อโลกเป็น เอาชีวิตรอด The Series ดีกว่า The Series อ่ะ เขียนผิดอีก โอเค เราก็เล่นแบบเรียวๆเลยนะ เอ้า มันเขียนไม่ได้ทุกคน ถ้างั้นเขียนเป็นเอาชีวิตรอดเฉยๆแล้วกัน เราจะเล่นแบบเรียวๆเลยเนาะ เล่นไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวตัวเกมมันก็ต้องมาลุ้นกันว่ามันจะมีอะไรที่สามารถทำได้ทำไม่ได้บ้าง นี่ก็จะเป็นปรับอะไรสักอย่าง โอเค ปรับแค่นี้แหละ เดี๋ยวเรามาสร้างโลกกันเลยดีกว่า เรานะคะ เอ่อ เคยเล่นเกมนี้มาแบบเล่นแทน Minecraft จริงเลย เพราะว่าไม่มีเงินซื้อ Minecraft จริงนะ ถ้า ใครอยากช่วยสนับสนุนก็ ช่วยสนับสนุนกันได้นะคะ โอเค สร้างโลกกันเลย มาแล้ว <coughs> เดี๋ยวรอมันโหลดสักหน่อย มองเห็นข้างล่างด้วย เอ่อ มันจะมีอะไรบั๊กด้วยนะ ก็ในเมื่อมันเป็น Minecraft ปลอมเนาะ นี่ทุกคนหน้าตามาดูสิ ดูโทนสีโทนอะไรก็คือแจ๋วเลย มาถึงแล้วเราก็มาตัดไม้กันเลย อ่า ตัวคลิปมัน ภาพมันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ แล้วก็อาจจะดูแปลกๆหน่อยนะทุกคน เพราะว่า นาเดียใช้ เอ่อ ฟังก์ชันอัดหน้าจอที่มันอยู่ใน โปรแกรมโทรศัพท์อยู่แล้วนะ ไม่ได้แบบโหลดแอปพลิเคชันอัดหน้าจอโดยเฉพาะมานะ ภาพมันก็เลยดูไม่ชัดเท่าไหร่ แล้วก็ ที่มันดูแปลกๆ ก็อาจจะเป็นเพราะว่านาเดียไปปรับ อ่า ตอนที่ไปตัดต่อนะ นาเดียไป เขาเรียกอะไรนะ ปรับความชัดอะ ให้มันชัดขึ้นมาสักหน่อย อย่างน้อยก็ดีกว่าดูแบบมัวๆนะ โอเค เรามาดูที่ตัวเกมกันดีกว่า ตอนนี้เราได้ pickaxe ไม้แล้ว เดี๋ยวเรา อืม ขุดดิ่งลงไปเอาอิฐกันดีกว่านะทุกคน โห เจอแร่ถ่านด้วย นี่มันโชคดีหรือเปล่านะ ที่ขุดดิ่งลงมาแล้วเจอแร่ถ่านเนี่ย ก็ขุดไปเลย เดี๋ยวขอขุด หาหินทำอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง มาแล้ว เดี๋ยวเรามาครับอุปกรณ์หินกันเลย นี่นะคะตัวหน้าตาเมนูครับของมัน <laughs> อ่า เหมือนมาครับช้างเลยไหม เหมือนนะ โอเค เราได้ครับ ดาบหิน pickaxe หิน แล้วก็ขวานหินนะครับ เดี๋ยวตัดไม้สักหน่อย ไม้อันนี้คือสวยมาก คือเดี๋ยว อยากได้ seed มันอะ อยากได้ต้นอ่อนของต้นไม้อันนี้ เดี๋ยวขอตัดให้หมดเลยละกัน เอาไว้ในอนาคตเผื่อใช้สร้างบ้าน คือนาเดียเป็นคนที่ชอบอะไรที่สีเข้มๆแบบนี้นะ เอาทุกคนมันอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะ ตอนนี้คือเสียงนกร้องโคตรเยอะ โอเค ตัดไม้ให้หมด มันจะมีซีดออกมาให้เราหรือเปล่า หมดแล้ว อ่า รอให้มันอันนี้กัน ตัดไว้ เผื่อตรงที่เราจะสร้างบ้านอยู่อาศัยมันไม่มีต้นไม้อันนี้นะ ในระหว่างที่รอเดี๋ยวก็มาตัด เอ้ยไม่ใช่สิ มาขุดเอาแร่ถ่านที่ยังเหลืออยู่ดีกว่า ขุดออกมาหมดแล้ว หนูว่าซีที่เรารอมัน drop มันไม่ drop งั้นเราก็จะไม่รอมันแล้วนะ เดี๋ยว เอ่อ เริ่มต้นยังไงดี ตัดอีกสักต้นดีไหมอะ ไม่เห็นมัน drop เลย แต่คิดว่าจะตัดอีกสักต้นหนึ่งแล้วกันนะทุกคน ตัดหมดแล้ว มันก็ยังไม่ drop ให้เราสักที มี นี่ทุกคนดู มีซอมบี้น้ำด้วยนะ ไง เกมนี้มันก็เหมือนนะ เหมือนเลย แต่อาจจะมีฟังก์ชันอะไรที่มันไม่เหมือนใน Minecraft แท้ ก็พอเล่นแก้ขัดได้อยู่ อ่ะทุกคน เราจะไม่รอเมล็ดอันนั้นและ ไม่รอต้นอ่อนของต้นไม้ที่เราต้องการและ เดี๋ยวเป้าหมายต่อไปของเราก็คือการหาหมู่บ้านนั่นเอง เพราะว่านาเดียถ้าเล่น Minecraft แล้วต้องเจอหมู่บ้านที่ไหนก็จะอาศัยอยู่ที่นั่น ปักหลักอยู่ที่นั่นนะ ขอสปอยไว้ก่อนเลยว่า เอ็น พี ซี ใน Minecraft ปลอมอันเนี้ยสำคัญมาก เพราะอะไรก็เดี๋ยวไว้ค่อยบอกทีหลังละกันนะ ตอนนี้เราเจอถ้ำแล้ว เราก็มาขุดแร่สักหน่อย ชึบ อ่า ใครมีแอปพลิเคชันในการอัดหน้าจอหรือว่าอัดคลิปวิดีโอหน้าจอที่ดีๆ แอปฟรีเนี่ย คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะทุกคน คือเราก็อยากจะให้คลิปมันออกมาดีภาพชัดกว่านี้ แต่เราก็ยังไม่มีความสามารถมากพอที่จะอัดคลิปให้มันดูดีนะทุกคน เดี๋ยว เอ่อ ก็บอกบอกกันหน่อยนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราคราฟท็อตแล้วก็สำรวจ เอ่อ ถ้ำตรงนี้สักหน่อยละกัน อย่างน้อยถ้าได้เหล็กก็ดีนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตรงนี้ อ่ะนี่ไงเหล็กทุกคน เจอเหล็กแล้วล่ะ เดี๋ยวขอปักท็อตแป๊บ หวังว่าจะไม่มี monster หามาสักพักหนึ่งแล้วทุกคน ตอนนี้รู้สึกเหมือนว่าข้างนอกน่าจะมืดแล้วนะ เอ่อ เดี๋ยวขอขุดตรงนี้ให้เสร็จก่อน แต่ว่ามันนานแล้วอะ แล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้มันมืดขึ้น ถ้าตอนนี้ข้างนอกมืด เราก็จะอยู่ในถ้ำนี้จนกว่ามันจะเช้า อืม ในที่ ในระหว่างที่รอเดี๋ยวเราเผาแร่เหล็กกันดีกว่า เราจะได้มาทำอุปกรณ์ให้ครบๆกันเลยนะครับผม เอาเตามาเลยสองอัน ชุบชุบ นี่แล้วล่ะ เอ๋ย จะลิ้นพันกันทำไมเนี่ย ตอนนี้เราได้แร่เหล็กมาสามสิบหกแล้ว เดี๋ยวเราเตานี้ก็เผาอาหารด้วย เพราะอาหารของเราไม่มี ในระหว่างที่เราก็สำรวจถ้ำไป อยู่ในนี้รอเช้าแล้วกันนะ ชืบ มืดหน่อยนะทุกคน เอาล่ะ กลับมาดูที่เตาเผาของเรา ได้แร่เหล็กมาจำนวนหนึ่งแล้วล่ะ โอเค เผาต่อ อืม เรามาทำ pickaxe เหล็กกันดีกว่า ได้มาแล้ว เย้ แล้วก็ได้หมวก เดี๋ยวจะ craft ชุดเกราะให้ครบเสร็จเลย ก็ถือว่าเริ่มต้นได้ดีนะเนี่ยทุกคน เพิ่งจะวันแรกเองเราได้เหล็ก แล้วก็ได้อุปกรณ์เหล็กครบเซตแล้ว เดี๋ยวรอให้มันเผาให้หมดก่อนแค่นั้นเอง แล้วเราก็จะคราฟชุดเกราะให้มันครบเซตไปเลย ในระหว่างที่รอเราก็หาแร่หาอะไรไปเรื่อยเนาะ ก็อยู่ในนี้จนกว่ามันจะเช้าแล้วแหละทุกคน โอเค ไว้เจอกันอีกทีหนึ่งนะ คราฟชุดเกราะ เหลือรองเท้าโอเคได้แล้ว นี่เราได้ชุดเกราะเหล็กครบเซตแล้ว เท่านี้เราก็เรียบร้อย ส่วนอุปกรณ์ไหนคะดูซิ นี่นะทุกคนมันมืดอยู่ รอในนี้แหละจนกว่ามันจะเช้า ถือว่าวันนี้เริ่มต้นได้ดีเลย ได้มีอุปกรณ์เหล็กใช้ครบเซตภายในวันแรก อืม เออทุกคน นี่มันซอมบี้ชาวบ้านนี่ เฮ้ย มันบั๊กนะ ก็เลยจะเห็นเป็นแบบนี้ เอ้ย ซอมบี้ชาวบ้าน หรือว่ามันจะมีหมู่บ้านอยู่ใกล้ๆหรือเปล่า มันถึงมีซอมบี้ชาวบ้านนะทุกคน เฮ้ย แบบนี้เราต้องไปสำรวจบริเวณใกล้ๆแล้ว มันอาจจะมีหมู่บ้านอยู่ใกล้ๆแน่เลย ว้าว มันเดินมาจากทางนั้น เดี๋ยวเราต้องไปสำรวจตอนเช้าว่ามันจะมีหมู่บ้านหรือเปล่า เอ้ย ซอมบี้ นี่แน่ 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 นายหรือเปล่าที่มากัดชาวบ้านจนกลายเป็นซอมบี้ อืม เมื่อไหร่มันจะเช้าเนี่ย หอย เดี๋ยวขอลองไปดูซิเช้าหรือยัง ฉันขี้เกียจรอแล้ว อ่า มันไปทางไหนวะ ทางนี้ เอ่ม ไม่ใช่ ทางนี้ ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย มันจะเช้าแล้วทุกคน เย้ จะได้ออกจากที่นี่สักที ฉันเบื่อหน่ายแล้ว ของก็เริ่มจะเต็มตัวแล้ว ฉันอยากเจอหมู่บ้านเร็วๆ ชึบ เก็บของให้หมด เตรียมตัวออกเดินทางกันเลย เย้ เช้าแล้วจ้า อ่า บล็อกอันนี้ละกัน ชึบ ชึบ สวัสดี ธรรมชาติ คิปเปอร์ อันนี้น่าจะเป็นถ้ำโอะกระตุก กระตุกทำไมเนี่ย นี่ เช้าแล้วจ้า โห เหมือนข้างซ้ายจะเป็นแบบโซนหิมะหรือเปล่า มีแกะเราก็ต้องการแกะ ชึบ อืม เราจะไปทางไหนกันดี อันนี้น่าจะเป็นทางทิศตะวันออกสินะ งั้นเราเดินทางไปทางทิศตะวันออกดีกว่าทุกคน คือหลักสูตรของนาเดียเวลาเดินทางในมาครับก็คือแบบเดินไปทางตามทิศทางของพระอาทิตย์นะ ถ้าพระอาทิตย์ไปแบบทางทิศตะวันออกก็จะเดินตรงไปแค่ทางทิศตะวันออก ถ้าเราเลือกที่จะไปทางทิศตะวันตกก็คือเดินทางไปทางทิศตะวันตก เหมือนจะเป็นแบบว่าช่วยทำให้เราไม่หลง เออเจอแล้ว เจอแล้วทุกคน เจอหมู่บ้านแล้ว วู้ฮู้ ดีใจละไฮว่าแล้วเชียว แต่มันก็อยู่ใกล้เกิน ถ้ารู้แบบนี้นะ มาสำรวจตั้งแต่แรกแล้วไม่ไปอยู่ในถ้ำให้มันเสียเวลา ขอบคุณนะทางทิศตะวันออก คิดถูกจริงๆเลยที่มาทางทิศตะวันออกเนี่ย อารุณสวัสดิ์ เอ่ม ทำไมมีใยแมงมุม อย่าบอกนะว่าเป็นหมู่บ้านร้าง ต้องใช่แน่ๆ โถ่เอ้ย ดีใจได้แค่วิเดียว มันเป็นหมู่บ้านร้าง โอ้ my god ขอบอกไว้ทุกคนไว้ก่อนเลยนะว่าเกมเนี้ยเปอร์เซ็นต์ที่จะเจอหมู่บ้านแบบหมู่บ้านปกติใน Minecraft จริงอะน้อยมาก มันเจอแต่หมู่บ้านร้างอะซะส่วนใหญ่ ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยเจอแต่หมู่บ้านร้างอะตั้งแบบเล่นเอาชีวิตรอด ตอนแบบเล่นๆเฉยๆไม่ได้อัดจริง เจอแต่หมู่บ้านร้าง และครั้งนี้เราก็เจอ พวกแกทำให้ฉันดีใจแค่แป๊บเดียวหวัดดีจ้า อืม แล้วแบบนี้มันจะมีของให้เราไหมเนี่ย เดี๋ยวขอเช็คของก่อนนะครับผม อ่า มีกล่อง อุ๊ย ซอมบี้จิ๋ว ซอมบี้ชาวบ้านจิ๋วกัดไหม โอ๊ย ตีเราด้วยแต่มันไม่เดินมา อ่า ขอดูหน่อย อ๋อ มีอานม้า เยี่ยมเยี่ยม เหมือนว่าเราจะเห็นม้าอยู่นะ เดี๋ยวขอสำรวจก่อนแล้วกัน โห มีอะไรไหมเอ่ย ไม่มี งั้น เราก็คิดว่าในหมู่บ้านร้างนี้ที่มีประโยชน์สุดก็น่าจะเป็นอาหาร เดี๋ยวเราก็เอาอาหารมาให้หมดเลยโถเอ้ย ถ้าเป็นหมู่บ้าน โอ้ มีกล่อง ว้าว มีขนมปังแล้วก็มันฝรั่ง ตอนนี้ของเรามันเละเทะมากเลย เคลียร์ของก่อนละกัน เอาอะไรทิ้งดีอ่ะ อืม ใยแมงมุมแล้วกัน โอเค นี่ทุกคนหมาบัก <laughs> เดี๋ยวเขาบอกเลยนะว่าม้าเนี่ยมันบั๊กก็จริงนะ แต่ว่าก็ยังใช้งานได้ปกตินะ ขอแค่มีอานม้า เดี๋ยวเราให้มันเชื่องก่อน เชื่องแล้วเราก็ เอ่อ นั่งยองๆ แล้วก็กด Open แล้วก็เอาอานม้าใส่เข้าไป ถ้าน้องใส่เกราะนะทุกคนน้องจะเป็นเหมือนม้าปกติใน Free Fire โอ๊ย Free Fire อะไรล่ะ จะบ้า Minecraft Free Fire <laughs> อะไรแล้วโอ้ย อ่า ออกไม่ได้อีก น้อง อุ๊ย ขอโทษ น้องบั๊ก แต่ว่าถ้าเรามีเกราะให้น้องใส่น้องจะแบบเป็นสีม้าปกตินะ เออ แล้วจะมา Free Fire อะไรเนี่ย อย่างน้อยได้ม้ามาก็ดีนะ จะได้แบบเดินทางได้ง่ายขึ้น บ้านหลังนี้ต้องมีกล่องนี่ไง มีขนมปัง โอเค อืม ไปอีกดีไหม บ้านหลังนี้มีอะไร ไม่มี โอเค ออกสำรวจกันดีกว่า ไปจากที่นี่กัน มันไม่มีอะไร ว้าย ซอมบี้จิ๋ว ว้าย หนีหนีหนี ไปไปไป let's go ไปกันยาวๆเลยดีกว่า อยากเจอหมู่บ้านแล้วว่าจะได้สร้างบ้านสักที ไม่ได้สร้างบ้านหรอก แค่แบบอยากเจอจะได้สบายใจ เฮ้ย ฝั่งซ้ายเป็นไบโอมที่เราชอบอะเฮ้ย ทุกคนดูตรงนั้นดิ เฮ้ย โอเวอร์เกินไปหรือเปล่า เจอแบบใกล้กันมาก เฮ้ย โชคดีเกิน แต่รอบนี้อย่าให้เป็นหมู่บ้านร้างนะ เฮ้ย ใกล้กันน่ะ ก็อาจจะดีใจเป็นหน่อยนะ เพราะว่าตั้งแต่เราเล่นมาไม่เคยแบบ สุ่มเจอแบบนี้ เฮ้ย ใหญ่นะ หมู่บ้านใหญ่นะ สวัสดี มีโกเลม มีชาวบ้าน ทุกคน เย้ วู้ฮู้ เจอหมู่บ้านจริงๆแล้ว ดีใจว่ะ เฮ้อ นั่นๆ ตรงนั้นมี เอ็น พี ซี ที่ไม่บั๊กด้วย นี่ อุดม แต่ว่า พื้นที่เป็นหลุมเป็นบ่อนะเนี่ย ไม่เป็นไร ในเมื่อที่ฉันเจอแล้ว เฮ้ย เจอสักทีว่ะ เจอในวันที่สองเลยถือว่าดีนะ มาถึงแล้วก็ต้องมาเช็คอินก่อน สวัสดี ฮ่าฮ่า โอเค save เลยทุกคน save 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 ที่กดย้ำก็เพราะว่ากลัวมันแบบมีปัญหานะ ถ้าสมมติว่าเราตายขึ้นมาแล้วเนี่ย มันอาจจะไปเกิดตรงจุดเกิดแรกที่เราเกิดก็ได้ เราก็จะเล่นพยายามไม่ให้ตาย แล้วก็พยายาม save เตียงตลอดเพื่อไม่ให้มันมีปัญหา เจอหมู่บ้านแล้วว้า พื้นที่ก็โอเคนะ โล่งดี เราอาจจะหาทำเลในการสร้างบ้านของเรานะ อ่า ขอสำรวจหน่อยแล้วกัน มีอะไรให้ปล้นไหมเอ่ย ไหนขอดูข้างบน อืม ดูดี โอเค ขี่ม้าไปสำรวจพื้นที่ก่อนละกัน แล้วค่อยมาปล้น อ่า ฝั่งนั้นคือฝั่งที่เรามา แล้วก็ มีเป็นไบโอมไม้ที่เราชอบด้วยล่ะ เราจะสร้างบ้านตรงไหนดีนะ เฮ้ย เฮ้ย หมู่บ้าน หมู่บ้านอีกแล้ว โอ้ my god โอ้โห แล้วมีรถขี่มาอีก มันมีเสียงรบกวนอีกแล้วอะทุกคน ต้องขออภัยด้วย โอ้ หมู่บ้านสามอันติด ถ้าไม่นับหมู่บ้านร้างก็คือสองหมู่บ้านติด ใกล้กันขนาดนี้เลยเหรอวะ ตั้งแต่เล่นเกมนี้มาไม่เคยแบบโชคดีขนาดนี้มาก่อน เฮ้ย ดีจัด โอ้ย ถ้าเลือกแบบเดินทางไปทางอื่นนี้ไม่มีทางได้เจออะไรแบบนี้นะเนี่ย คงใช้เวลาหลายวันกว่าจะเจอหมู่บ้าน อ่า จะไปดีไหมเนี่ย หรือว่าเราจะมาสร้างบ้านอยู่ใกล้ๆไบโอมนี้ดีอ่ะ ขอลองไปดูหน่อยนะ อันนี้ก็เป็นไบโอมที่เราชอบ เราจะมาสร้างบ้านอยู่ฝั่งนี้หรือฝั่งนู้นดี โอเค สำรวจแป๊บ หลังจากนั้นนาเดียก็ทำการสำรวจหมู่บ้านที่ไบโอมนี้ อ่า แล้วก็ลังเลอยู่ว่าจะมาสร้างบ้านอยู่ไปที่ไบโอมนี้หรือที่ไบโอมแรกที่เราเจอ สรุปนะ ก็ คิดว่าจะมาสร้างอยู่ใกล้ๆกับฝั่งนี้นะครับผม ข้างหน้ามี ชาวบ้านเล่ร่อนด้วย เอ้ย พ่อค้าเล่ร่อนสิ เออ ขอดูหน่อยสิ นายมีอะไรที่ฉันต้องการหรือไม่ ไม่มีเลย อันนี้เมล็ดแตงโมหรือเปล่า น่าจะใช่ งั้นฉันขอเชือกฟรีแล้วกันนะ จัดการมาเลยน้องหมา นี่ได้เชือกฟรีแล้วเว้ย เอามาเลย ฮ่าฮ่า ส่วน พ่อค้าเร่ร่อนคนนั้นก็ปล่อยไป อืม โอเค ได้มาแล้ว จะได้เอาเชือกไป มัดน้องม้า เพราะน้องม้าของเรานี่เดินแบบ เดินไปทั่ว ทิ้งไว้แป๊บเดียวก็เดินไปที่ไหนก็ไม่รู้แล้วเนี่ย หลังจากนี้นาเดียก็ทำการย้ายของออกมาไว้บริเวณที่ตัวเองจะสร้างบ้าน ก็คือตรงนี้ แบบนี้ แล้วก็จะไปฟาร์มไม้มาเยอะๆเลย เอาไว้ในการสร้างบ้าน แล้วก็สร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆนะ ชึบชึบ นี่ทุกคน นาเดียเห็นดอกไม้อันเนี้ย นี่ นึกถึงดอกไม้ในเกม Grow a Garden เลย ดอกเนี้ย สวยดีนะ น่ารักดี แล้วก็แวะมาตัดไม้ สีดำ สีเข้ม บริเวณตรงหมู่บ้านที่สองที่เราเจอ ชึบ เป็นไม้ที่นาเดียชอบมาก มืดแล้วก็มาแวะนอนบริเวณหมู่บ้านนี้สักหน่อย มีของให้เราลูดด้วย นี่ เตียงสีม่วงน่ารักมากเลยทุกคน ชวบ แล้วก็วาร์ปมาตัดไม้บริเวณตรงหมู่บ้านร้างนะ ไม้อันนี้ก็สีสวยเหมือนกัน นาเดียมีแผนว่าอยากจะสร้างบ้าน ที่เป็นโทนสีเข้มๆหน่อย แล้วระหว่างทางก็เจอน้องแกะสีเทาเข้ม จริงๆแล้ว ที่นาเดียต้อง พยายามลากกันมาเนี่ย เพราะมีแผนจะทำอะไรบางอย่างนะ ไว้ทุกคนก็มารอลุ้นกัน ชึบ นี่จับยากมากเลย เสร็จแล้วนาเดียก็ทดลองอ่าคราฟเรือมานะ อยากจะย้าย เอ็น พี ซี ให้มาอยู่ที่ที่เดียวกัน เพราะว่าในอนาคตและในปัจจุบัน เอ็น พี ซี ก็คือสำคัญมากสำหรับนาเดีย เดี๋ยวเราลองเอาเรือมาให้ เอ็น พี ซี นั่งกันนะ แล้วเราก็จะขนย้ายมันให้มาอยู่ในที่เดียวกันให้หมด หรือไม่ก็ค่อยขยาย ขยายลูกขยายหลาน ถ้า เอ็น พี ซี นั่งเรือแล้วสามารถเอาเชือกลากให้มันเคลื่อนย้ายได้เร็ว แล้วก็สะดวกขึ้นเนี่ย เอามาแค่สองตัวแล้วก็ค่อยให้มันขยายก็น่าจะดีนะทุกคน อ่า ชึบ เฮ้ย ได้ด้วยว่ะ ตอนแรกนึกว่าไม่ได้ อันนี้ก็ทึ่งเหมือนกันนะเนี่ย แหม เก็บทุกรายละเอียดจริงๆเลยนะ เสียอย่างเดียว เอ็น พี ซี บั๊กนี่แหละ ขึ้นมาขึ้นมา เฮ้ย อย่างนี้ก็ง่ายอะดิ แจ๋วเลย เอาล่ะทุกคน ใกล้เวลาที่เราจะต้องปิดคลิป อี พี หนึ่งแล้ว เมื่อนาเดียรู้แล้วนะคะว่า เอ็น พี ซี สามารถเคลื่อนย้ายแบบนี้ได้ และมันก็ง่ายอยู่ นาเดียจะทำการเอา เอ็น พี ซี มารวมกันไว้ แล้วก็คิดว่าจะถางดินที่มันเป็นเนินข้างหลังอะ ให้มันอยู่ในระดับเดียวกันกับพื้นที่นาเดียยืนอยู่ เราก็จะเอาบล็อกดินที่เราขุดได้เอามาทำเป็นห้องล้อมรอบพวก เอ็น พี ซี เอาไว้ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายปกคลิปแป๊บ กดวิดีโอแล้วก็กดมาที่ตรงนี้แล้วก็เอาอันที่สาม ใช่ มันก็จะเป็นแบบนี้เลย ฮู้ฮู้ เอิ่ม บังคับยากนิดนึงนะเนี่ย ค่ะทุกคน มา เห็นเนินข้างหลังของนาเดียไหม เนินตรงนั้นนาเดียจะทำการขุดออกให้หมด แล้วก็ ก็อย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้นะ แล้วก็ในระหว่างนั้นนาเดียอาจจะไปฟาร์มไม้ ฟาร์มหิน หรือว่าฟาร์มแร่เอาไว้กับการ
บ้านในอีพีสองนะ อี พี นี้
ทำเราประสบความสำเร็จก็คือเจอหมู่บ้านแล้ว แล้วก็มีพื้นที่ที่เราต้องการเลย เดี๋ยว อี พี สอง นาเดียจะทำการ เอ่อ หาไอเดียในการสร้างบ้านแล้วก็มาสร้างบ้านของเรากันดีกว่านะทุกคน ยังไงก็ฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยที่ทุกคนดูมาจนถึงตอนนี้ ใครชอบอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะทุกคน หรือว่ามีใครรู้บ้างว่าที่นาเดียต้องเก็บ เอ่อ น้องแพะที่มีขนสีต่างๆเนี่ย นาเดียจะมาทำอะไรกัน ใครรู้คอมเมนต์มาเลย คลิปนี้ก็บ๊ายบาย ไว้เจอกัน อี พี หน้า